สวัสดีครับน้องอแมนด้า ซึ่งถือได้ว่านะครับอแมนด้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรสำคัญของทาง เอ็ม จี ไอ ด้วย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับอแมนด้าครับอยากจะถามอแมนด้าครับว่าทำไมถึงได้มา collaborate กันกับทาง เอ็ม จี ไอ ในการส่งตัวแทน Supranational ในปีนี้ครับ
ก็จริงๆได้มา collaborate เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าด้าเนี่ยมาจากทีมภูเก็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยด้าก็สนิทกับพี่ๆทีมภูเก็ตมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่กบ พี่คิม พี่ปอน ซึ่งอยู่กับทีมภูเก็ตมาปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็จะสิบจะสิบปีแล้วเนาะ ก็จะสิบปีแล้วค่ะ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็จะปรึกษาผู้ใหญ่เสมอ เราก็เลยมาคิดว่าเออเราจะไปต่อยังไงดีในเมื่อมันมันมีปัญหา ผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำว่าว่าทำไมไม่มาจับมือ collaborate กับพี่ณวัฒน์ เอ็ม จี ไอ เพราะว่าใช่ค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าด้าเองก็เคยประกวด Miss Grand Thailand มาก่อนนะคะ ในปี สองพันสิบหก เนาะปีพี่ฝ้ายสุภาพรมลีซ้อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกับแกรนด์แล้วก็รู้สึกว่า collaboration นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าจะไปในทิศทางที่ดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณบอสด้วยค่ะ ที่